จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียนหมุนกลับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนวนจุดเทียนเวียนควายผู้หญิงนอนใกล้ผู้ชายนอนกรน จุดเทียนเวียนควายผู้หญิงนอนใกล้ผู้ชายนอนกรนผู้หญิงก็ทำริด ผู้ชายก็ติดเครื่องยนต์อาบน้ำที่สงขลาและไปผลัดผ้าที่ปากพนังอาบน้ำที่สงขลาและไปผลัดผ้าที่ปากพนังทาแป้งให้หน้าขาว แล้วไปชักว่าวที่กันตัง
ตายแล้วให้เยอะแล้ววะ
รถเครื่องฮอนด้าและยามาฮ่ามีอยู่มากมาย รถเครื่องฮอนด้าและยามาฮ่ามีอยู่มากมายจะชวนน้องไปภูเก็ต
เอ้ยเอ้ยเอ็นเคโยโย่
ฮะ
แล้วรวมกันให้เป็นลม
ในเคละ
ทำไมอ่ะ โอ้ตลอดแหละเฮ้ยมึง
หืม
กดได้แม่งทำเป็นหัวเราะไอ้สัตว์ ไปสี่คนห้าคน
ใคร
ไอ้เซเลบคุงเนี่ยต่อ
ทำไมอ่ะ
บอกเอ็นเครานโยโย่
<laughs>
คนเท่ากันในกุยไปให้ไวเลยสัตว์
คนไม่มีว่ะ
คนออนแล้วไม่ถึงที่เลยเฮีย
ถ้ามีตีนี่น่าไปอยู่แหละ
ถ้ามันไม่โยนพาวนะต่อมาออฟหลอกมันก็ไม่ลงเหมือนกันแหละใช่ไหม
อ่า
มึงกิ้งโยนพาวมาก็ตาย ลองไม่โยนมันดิ
โอ้ยืนกันเต็มเลยเว้ย มาแมนแกตัวไหนวะ
ไปนะ ฮะ
ออกนอกเลยได้ยังแมน ออกได้ใช่ไหม
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมั่งไหมพอถ้าจับได้พอถ้าจับได้มาแต่ในป่าเลี้ยงมา3
KZ เหรอ อยู่ที่ก่อนเดี๋ยวว่าไปหา
ปีมันน่ารักดีมันน่ารักนักนะตั้งชื่อมันว่าตั้งชื่อมันว่านี่ห้องเห็นมีหนูมา
เดี๋ยวบอกพี่ผมไปช่วย
ปล่อยยืนอย่างนั้นแหละดิว
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมั่งไหมมันตัวไม่ใหญ่มันตัวไม่ใหญ่คนดำดำคนมันสะอาดคนมันสะอาดน่าลูกคำหนูชอบ
คอมพี่ก็เน่าอยู่
เฮียคุยไม่ตั้งนานค่ะ
ขยำหนูชอบขยำหนูชอบขยำ
ก็ลืมกดตัวนี้ออกต่อแม่งพูดไม่ได้เฮียโอ้ไม่กูพังป่ะ
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมั่งไหมมีไม่สบายมีไม่สบายเลยไม่อาบน้ำจากคนสะอาดจากคนสะอาดกลายเป็นเหมือกดำใครๆก็ค้ำใครๆก็ค้ำกาว่าเห็นมีเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมั่งไหมพวกสัตว์ทั้งหลายพวกสัตว์ทั้งหลายที่ได้ดม
อะไรมาทำอะไรแถวเนี้ย โอ้ ตอนนี้เวลอะไรไปออกตี้มาแมน ตั้งใหม่เดี๋ยวพี่ตั้งเอง 72เหรอ
กินนี้สวยไปกินนี้สวยไปลอยตามลมมาแมวพึ่งพบแต่ไก่จอมตมสองตัว
มอนหัวแดงอยู่วะเนี่ย
เห็นมี
ไม่แดงใช่ไหมเดี๋ยววับตามพี่มานะ
เห็นมีใครเห็นมีมั่ง เห็นมี เห็นมี เห็นมีไม่เห็นมีมัง
ไอ้เหี้ยทำไมรถป้ายรถเมล์ป้ายนี้มันขึ้นไม่ได้วะ รออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวรอนี่ก่อน รอให้วับค่อยวับ
เห็นมีนูมาเห็นมีนูมาเห็นมีนูมังไม้เพื่อนบ้านมากมายเพื่อนบ้านมากมายชอบมาแล่มีมายืนริมรั้วมายืนริมรั้วข้างต้นดีปลีต่างชมว่ามีต่างชมว่ามีนูนาแล่เห็นมีนูมาเห็นมีนูมาเห็นมีนูมังไม้บางคนมักงานมันชอบเอาไม้มาทิมนี้มีต้องตกใจพอโดนทำลายหนูหลายทีเอามือลูบนี้เอามือลูบนี้ตัวน้อยใจ
แม้แล้วไอ้ตีอ่ะ
เห็นมีนูมาเห็นมีนูมาเห็นมีนูมังไม้ตอนนี้มันหายตอนนี้มันหายไปจากบ้านพ่อก็ไปตามแม่ก็ไปห้าโยตังนานหัวใจหล่นล้านกันแม่ทางบ้านสงสารนี่เห็นมีนูมาเห็นมีนูมาเห็นมีนูมังไม้กระวนกระวายกระวนกระวายเพราะคิดถึงมีถ้าใครได้เจอถ้าใครได้พบพามาคืนที่จากคนรักนี้จากคนรักนี้สุดหัวใจ
แม่แล้วตีมาทำงานอะไรอ่ะ มึงก็พูดมึงไม่พูด ว่า CS มามึงไม่พูด เป็นใบ้นะ แดกนมเยอะนะ
เห็นมี เห็นมีไม่เห็นมีมัง
ไม่ทำกับใครอ่ะ
เห็นมี เห็นมีไม่เห็นมีมัง
เฮ้ยงานหาอะไรทำ
เห็นมี
ทำเป็นแก๊ง
เห็นมีไม่เห็นมี
ขายยาบ้าไอ้เหี้ย
เออ
เห็นมี
มึงไปทำกับเขาไอ้แมน
ไม่เห็นมีมัง
บิ๊กซี ขายปลาป๋องอ่ะ
บิ๊กซีไหนวะคลองสี่อ่ะหรือคลองห้า มาแมนวับมาแมน
ฝืนคม เหมือนคนไม่มีน้ำตาฝืนทน กับความช้ำของวันวาน กับเรื่องราวที่ผ่านมา เมื่อทุกสิ่ง วกวนข้างในหัวใจทุกคำยังตอกย้ำทำลายใจ
อะไรวะโหลดอะไรมาเนี่ย
ว่ารักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
วิ่งมาเรื่อยๆ เดี๋ยวทำ90 quest เข้าอุโมงค์
เปลี่ยนวันที่ใจนั้นเปลี่ยนวันที่คนหนึ่งคนทิ้งกัน
เออว่ะ quest มองไม่ได้ทำเลย
วันที่เธอต้องกลืนต้องเก็บวันที่ทรมาน
อ้าว
วันที่เกินจะทนรับมันเอาไว้
แอรี่ไม่ทำ quest อุโมงค์เหรอ แล้วไปเวลศูนย์วิจัยได้ไง
เป็นไหนวะ
อยากจะร้องบ้างไหม
เป็นอะไรอ่ะ
ร้องให้กับมันสักที
เป็นอะไรอ่ะ
นี่ทำ quest ไปอุโมงค์ศูนย์การค้า
ร้องสักครั้งร้องพอให้มีน้ำตา
อ๋อเหรอ
อุโมงค์ไปคุกทำยัง
อ๋อเหรอ
อุโมงค์คุกผมไม่ทำแบบ
ทำนี่ทำง่ายๆรับ quest ไปส่งตำรวจแล้วก็วิ่งทะลุแค่นั้นน่ะ
แล้วทำไปได้อะไรอยู่แต่ตลาดสำราญ
เราก็ไปเอาได้ไง เอาบอสขวางได้
โอ้ยเป็นชาติไม่เอา ไปเจอแต่หางแม่งไปขวาง อนูไปแม่งก็ไม่ทันหรอก ปั้น
เอาหมัดไปไงปั้นใหม่
เวลาผมไม่ค่อยว่างต่อเป็นเงินเป็นทอง
นั่น
90ยังแมน
นี่อยู่ที่ทำงานแล้วเนี่ยเห็นนั่งเล่น ขยันน่ะ
ดูบาร์บี้แป๊บนึงนะ
ดีทำงานเลยวะ
เออ
ทำงานแล้ววะสบายอ่ะ
งานกูไม่ต้องได้ทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆ ไม่มีงานไง ถ้ามันมีกูระบบของพวก warehouse ไงในคลังสินค้าไง ถ้ามันมีปัญหามันโหลดเอาจ่ายของไม่ได้พวกนี้โปรแกรม error อย่างเงี้ย พวกที่เช็คบาร์โค้ดหาเงี้ย
ไอแมนแกมียานกับเชฟ
มึงเรียนมาทางด้าน
มีหมด
อุโมงค์
คอมเหรอ
กูทำทุกอย่าง เออ กูอยู่ไอทีอย่างเงี้ย
เก็บยาไป
เป็นงาน standby มีงานก็ไป ไม่มีก็อยู่เฉยๆ
อ่ะไปรับ quest แล้วก็
กูไม่ได้งานประจำหรอก standby อะที่เนี่ย กู มีงานกูเป็น job หนึ่ง เนี่ยกูมาแทนพี่เขาที่เขาแม่งไม่ว่าง
เข้าไปเลย
เขาไม่ว่างวันอาทิตย์ไงไปเรียนหาอะไรกูต้องมาเข้าวันอาทิตย์ สลับกับไอ้น้องอีกคนนึง
ตู้อาจารย์หนึ่งทำไมแต้มสกิลมันแต่วะ
มาช่วย อยู่แผนกเดียวกันนะคนละทีม อันนี้เป็นทีมที่เขาดูพวก warehouse
แม่ในตลาดขี่รถ
กูอยู่แม่งระดับการนะดิไอ้เหี้ย โดนด่าทีแม่งที่หัวหน้ากูอะ
หวยเอ้ยไม่มียูวีชิบหาย รอก่อน
ไอ้โตแล้วมึงเรียนอะไรอ่ะ
เจ๊งเนี่ย
ช่างอะไรอ่ะ
จะเข้า จะเข้าวิทย์วะแล้ว
มึงวิทย์ว่าอะไรมึงเรียนช่างอะไรเนี่ย
ช่าง
คนโรงงานให้มันไปต่อพวก ไอ้พวก
เรียนโรงเรียนไหนวะต่อ
instrument อะไรพวกนี้ดิที่ว่า
ไม่บอกเว้ยแต่
บอกเถอะ
ใครไม่ไปตื้อมึงหรอก มึงเรียนที่กรุงเทพใช่ไหม
กรุงเทพเดี๋ยวเรียนกู
เออ ถ้าตราบใดมึงไม่เรียนพระนครเหนือบางมดนะ โอ้เข้ายากทีไอ้สัตว์
มึงทำไม SCG เหรอ
เออ
แมนวะป่ะแมน
อากูอยู่เนี่ยโรงอ่ะ
มันคนละเครือเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละที่ไงมันมีของ paper ที่ทำกระดาษใช่ปะ มีพวกที่ทำปูนอ่ะซีเมนต์ไทยอ่ะพวกกูเป็นของเคมีคอนไงทำเกี่ยวกับพวกสารเคมีไง อยู่ที่ระยองพวกทำเมทัลติกอะไรพวกเนี้ย
เก็บ เรียนแค่ขั้นสี่พอสองอันเนี้ยขั้นสี่นะอย่าเกินนะ
ส่วนมาก SCG เคม SCG Paper อย่างเงี้ย คนละที่
อากูอยู่เนี่ยอินซีอ่ะปูนอินซีหละลีอ่ะ
เออนั่นแหละ
เรียนเสร็จยัง
คนละที่แล้ว
เสร็จแล้วเข้าไป ใช้ shockwave อะช็อคแรงหน่อยตีจะพังแล้ว
Shockwave นี่ตัวเดียวกับไอ้ที่ใน Transformer ป่ะดอที่มีตาเดียวอ่ะ
โอ้ไม่ใช่
User joined your channel. User left your channel.
แกไปฆ่าไอ้หมาน่ะฆ่าเสร็จเดี๋ยวว่ามา
แต่ว่าไอ้ โตอยู่นี่แม่งมี engineer นี่กูเห็นมีแต่ไอ้พวกจุฬาธรรมศาสตร์บางมด
ไอ้โตเรียนช่างโรงงานโรงเรียนไหนวะ
นะ พระนครเหนือ
ไม่ได้เรียนช่างกลงนะช่างยนต์
ช่างยนต์โรงเรียนไหน เรียนโรงเรียนเดียวกันเดี๋ยวปล่อยช็อปให้
ทุมวันเปล่า
ดุสิตเออ
ไอ้สัตว์เรียนดุสิตเหรอ อ้าวบ้านมันก็ต้องอยู่แถวรามอินทราดิโตรู้อยู่แถวไหนอะ
ไม่ได้ดุสิตหรอกดุสิตโหดไป
เรียนที่ไหนเล่า
ไอ้โตไม่กล้าบอกแล้วกลัวไอ้ต่อ
ต่อเรียนไหนวะ
เรียนเทคนิคมัน เคยเรียนนะ
ต่อเทคนิค
จบมาหลายปีแล้ว
ไอ้ต่อเป็นทหารเลย
เนี่ยบ้าน
ไม่จบด้วยไอ้เหี้ยไปจบนู่นสาวช่างอยุธยานู่นกูเหี้ยตอนย้ายโรงเรียน
ลำบากเหมือนกันนะต่อเรียนเนี่ย
ไม่ถูกพอย้ายไปด้วยไม่ต้องไปเรียนด้วย เอางานมาทำถึงเวลาไปส่งไปสอบจบ
รับสมัครไปแล้ว
เอ้ามึงยังได้ไปสอบอะไรหาอะไรกับเขาด้วยเหรอ
ไม่รู้มัน ไม่ได้สอบอะรอสมัครเอา
โอ้
โตโรงเรียนไหนบอกเลย
อยู่ฝั่งทน
โรงเรียนอะไรล่ะ สัตว์อย่าบอกนะ ว่าเรียนเลิศบุญไม่น่าอย่างนี้
สุดยอดอะเริ่ม
แหละ
โคตรเกลียดเลยเหี้ย
ยอดเลยว่ะต่อบวก11โคตรสวยอ่ะ
เลิศบุญนี่แม่งตัวจริงเลยนะไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์เคยเล่นกับแม่งอยู่ที่งามวงวานอ่ะแม่งมาเดอะมอลล์งามมันอ่ะไอ้เหี้ย
ต่อรู้จักเลิศบุญด้วยเหรอวะ ต่อรู้จักด้วยเหรอ แม่งมีอะไรพวกตัวใหญ่อะ
เด็กเหี้ยงั้นน่ะพวกเหี้ยเนี่ย แต่พูดถึงความเหี้ยแม่งสู้ดุสิตไม่ได้ว่ะดุสิตแม่งเหี้ยกว่า
มาเราจะมี หมีแพนด้าต่อ
เออ
เยอะ
ใช่ใช่อยู่คนละโซนไงมันเลยไม่เจอ
โอ้โตที่ดูก่อนผมไปเรียนอ่ะกลับบ้านเจอดุสิตภาคค่ำทุกวันอ่ะ ไอ้เหี้ยหน้าแม่งสัตว์รุ่นน้ารุ่นอาอย่างเงี้ย ไว้หนวดไว้เข้าลุงลังเลยนะ
แถวบ้านมีนะแม่งออกจากบ้านเดินมาไปขึ้นรถที่รังสิต
โตบ้านอยู่รังสิตหว่าไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไปเรียนฝั่งทนได้ไงเนี่ย โกหกแล้ว
ตอนบ้านอยู่แถวนั้น
อ๋อเอ้ยโหเดี๋ยวบอกว่าเด็กเทคโนนะ เด็กเทคโนนี่เราฆ่านายนะโนทุมไง
เทคโนไหน อ๋อไม่ใช่ปทุมไม่ใช่
โคตรโจทย์เลยอะโนทุมอะ ทุกปีปีละครั้งอะตลาดในต้องไปเล่นกันอะ
ผมกลับไปเชียงรายต้องไปแจกซิ่งนะต่อ
หาเด็กเรียนดอนไม่ได้อะปล่อยช็อปให้แม่งก่อนรุ่นน้องรุ่นน้องเหี้ยแม่งจำไม่ได้มาแล้วไม่เคยเข้าไปเลยอะ มันจะมีพวกบ้าระบุเว้ย
งานเลี้ยงรุ่นนี่ไปมั่งอะ
ฮะ
งานเลี้ยงรุ่นนี่ไปมั่งอะ
ไม่มีอ่ะมีเปล่ายังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยเลี้ยงลงเลี้ยงรุ่นเนี่ย
ไปเลี้ยงรุ่นมัธยมเนี่ยมันนะต่อ เด็กๆเพียบ
โอ้โห มัธยมยิ่งแล้วหนักเลย เพื่อนฝูงแม่งเรียนแพทย์ไอ้เหี้ยป่ะเนี่ย
ไม่ เฮ้ยตอนอยู่มัธยมโคตรมันเลยขึ้นม.4 มามั่ง ไปอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วย้ายกลับโรงเรียนเดิม
ว่าจะไปเข้าสี่เฟืองทองอ่ะ
เข้าทุมวันเหรอ
ปทุมวันเข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ แล้วมันมีเฟืองไหนวะช่างกลนนท์ปทุมวันช่างกลลพบุรีและอะไรอีกอันวะ
เออ พระนครเหนือมีพระนครเหนือปทุมวัน
แล้วก็เหนือ
ช่างกลนนท์
ไม่เรียนปทุมวัน
เขาแบนโรงเรียนผม
เชดโดโดนบีบเหรอ
เขาแบนไม่ให้เข้า
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยเพิ่งไปรับบสมามีช่างกลปทุมวันเข้ามาสองคนอ่ะเป็นศิษย์เก่าเนี่ยแหละเข้ามามาหาเพื่อนอ่ะโดนต่อยเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกย้ายถ้าไปเข้าปทุมวันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันโรงเรียนเก่านี่คือทิ้งไว้เลยนะ
โดนล้างหัว โดนล้างหัว
คืออะไรวะโดนล้างหัวเนี่ย